เย้ กลับมาตามคำสัญญาแล้วค่ะ หลังจากที่เราพาทุกคนไปช็อปต้นเดือนมาเนาะแต่บอกแล้วว่า OfficeMate ครบรอบ 25 ปีทั้งทีนะคะ ไม่ธรรมดาไม่เคยเล่นเบาจ้าพี่จ๋า
ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เลยจะพาทุกคนค่ะ ไปช็อปกันตั้งแต่กลางเดือนเลยค่ะ ให้คุณช็อปคุ้มจัดหนัก ประหยัดและลดค่าใช้จ่ายตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ ที่สำคัญนะคะ ผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือนเนี่ยก็ยังอยู่
ว้าย คุ้มมากๆเลยค่ะถ้างั้นไม่อยากรอช้าแล้วค่ะพี่กิฟต์
คุ้มมาก ไปช็อปกันเลยไหม
ไปกันเลยจ้า
เริ่มกันที่สินค้าจากแบรนด์ดังอย่างมี่นะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ ลดสูงสุดถึง 30% เลยค่ะ ขนกันมาแน่นๆนะคะ ทั้งเครื่องฟอก ไส้กรอง กระเป๋า และสมาร์ทวอทช์ค่ะ ในราคาถูกแสนถูก บอกเลยนะคะ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว นอกจาก OfficeMate ค่ะ
ส่วนใครนะคะที่กำลังรอรีแม็กค่ะ ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะ ถึง 31 กรกฎาคม ลดสูงสุด 50%ค่ะ มีให้เลือกตั้งแต่ power bank นะคะ สายชาร์จ หูฟังแล้วก็ลำโพง มั่นใจปลอดภัยกว่า เพราะว่าเป็นของแท้แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดซื้อที่ OfficeMate นะคะทุกคน
งานเฟอร์นิเจอร์ต้องมา ใครที่มองหาเก้าอี้เตรียมเฮเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมนะคะเฟอร์เด็กและเซอร์ต้ารวมถึงแบรนด์ชั้นนำอื่นๆ แจกฟรี gift voucher เซ็นทรัลมูลค่า 100 บาท จำนวน 1 ใบค่ะ เมื่อช็อปครบ 3,500 บาทต่อใบเสร็จค่ะ
One and Me Style นะคะ ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เพราะว่าวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ ฟรีปากกาลูกลื่นนะคะ แพ็ค 3 ด้ามค่ะ เมื่อช็อปครบ 199 บาทต่อใบเสร็จ หรือจะคุ้มไปอีกนะคะ รับฟรีเลยค่ะ ซองพลาสติกนะคะ เมื่อช็อปครบ 399 บาทต่อใบเสร็จ
นอกจากนี้ OfficeMate ยังมีแบรนด์ดังที่ควงแขนสินค้าราคาสุดคุ้มช่วยธุรกิจประหยัดต้นทุนอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Epson Brother Anitech ที่รอให้คุณมาช็อปอยู่นะคะ และสำหรับลูกค้าองค์กรท่านไหนนะคะ ที่อยากจะ save เงินสดไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะ เพราะสามารถขอรับเครดิตเทอมได้ที่ OfficeMate เลย
โอ้โห ถูกใจทุกธุรกิจแน่ๆเลยนะคะ ใครที่เห็นเรามาช็อปคุ้มคุ้มคุ้มแบบนี้แล้วอยากจะตามมาช็อปบ้าง ก็สามารถช็อปได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะได้ปฏิทินแบบเราบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะขอได้ที่ Line Official เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยจะได้ปักหมุดวันให้มาช็อปได้นะคะ หรือใครมาที่ร้าน นี่แหละค่ะทุกคน มีคู่มืออยู่ตรงนี้นะคะ ที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ ขอนะคะ แล้วก็ปักหมุดเตรียมรอช็อปได้เลย
ค่ะบอกเลยนะคะว่า OfficeMate พร้อมจับมือทุกธุรกิจให้เดินต่อได้ไม่มีสะดุดสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ